เอา ผูกไหมนะ ก้นมันนะ ผูก อ๋อ ผูกอยู่ มีปลาบ่ มีจักโตอยู่บ่ มีหยัง ฮะ มีหลายโตอยู่บ่ จับไว้ จับไว้ มีจักโต คันบ่น้อย คันบ่หลายก็บ่เอา คันบ่หลายก็ปล่อย มีจักโต เอา จะไปลูดมาหยังอีก มันก็มีเท่านั้นแหละ ลูดมาหยังอีก ลูดมาแล้วก็แล้ว พอละ มีหน่อไม้นำ มีหน่อไม้ มีเห็ดนำ เห็ดอีหยังวะเนี่ย เห็ดผีเบื่อบ่ มีหน่อไม้หน่อหนึ่ง อ๋อ บ่มีดอก ไป ย่างไปพุ้น ย่างไปพุ้น
หม่องนี้แหละที่ยายเคยมาปิดน้ำดูๆ ที่แม่เปิด เปิดให้น้ำไหล
น้ำไหลออก อ๋อ ตรงนี้มันเฮ็ดโต่ง
เราเฮ็ดโต่ง
เฮ็ดโต่งตรงนี้ มีปลาบ่
บ่ฮู้
บ่มีดอกมั้ง มันสั่น ปลามันย้อนได้
ต้องเอาอันยาว
ๆ มีบัวพร้อมเนอะ
อันหนึ่ง
มีปล่อยมัน มีบัว
ยกก่อน ต้นนั้นยกข้าเดียว
มีผักขบเขบ
บ่มี
ว้าย ลึก <laughs> มันลึก จะร่วง <laughs> มันลื่น
แม่เคยบอกแล้ว
มันลื่น ไม่ได้ ลงไม่ได้ แล้วก็จะขุดน้ำให้มันออกตรงนี้ค่ะ เพราะว่าให้มันไหลลงห้วยเนาะ ไหลลงห้วยก็จะเอาไอ้นั่นมาดัก มันจะเป็นร่องอยู่ ก็จะเอาโต่งมาดัก มีปลาบ่ มีปลาบ่ มีปลาบ่
ไม่มี
ไม่มีก็ปล่อย มีแต่ขี้เหยื่อ
เลย
มีแต่ขี้เหยื่อ
ตรงนี้นะจะจำได้อยู่ที่แตงเขาชอบเล่น
บ่
ชอบลงแล้วก็นั่งแล้วให้น้ำมันปั่น
บ่
แล้วตอนลูกมันก็ไป
ไปเดินกลับ เก็บความทรงจำค่ะ เก็บความทรงจำมาบ้านมาหาแม่
ที่แตง สระนั้นก็เหมือนกัน ตั้งแต่ตอนที่น้ำมันไม่
นาหว่านเนาะ ไม่ได้ฉีดยามันก็จะมีหญ้า แต่ก่อนมีควายค่ะ ก็เอาควายมากินตามคันเนี่ย มันก็ไม่ค่อยรกเนาะ นี่ กลัวแม่ยุ่งยากก็เลยตัดปัญหาค่ะ จูงไปให้เขาเลี้ยง เลี้ยงแบ่งลูกกัน ก็ไม่มีควาย จะได้ไม่มีปัญหาเรื่องเลี้ยงควาย กลัวมันตายแดด กลัวจะเพลินหลานเนาะ กลัวจะเพลินไปโน่นไปนี่ ทิ้งควายให้ตายแดด ก็เลยแก้ปัญหาด้วยการเอาไปฝากเขา รอบแล้วเนาะ เอาไปฝากเขาเลี้ยงแบ่งลูกกัน อันนี้ก็จะรกทำ แต่ก่อนมีควายก็ โอ้ย โล่ง ควายกินหมดเลยหญ้าตามเนี่ย เดินกลับเถียงค่ะ เดินกลับที่เก่า เดี๋ยวจะไปเลาะป่าอยู่ เลาะป่าเก็บเห็ดกันค่ะ รู้ว่าจะมีเห็ดหรือเปล่า จะไปเลาะป่ากัน ยุงจะกัดหรือเปล่าเนาะ เฮ้ย นก นกบินไป อะไรเนาะนี่ สวยจังเลยเนี่ย
ต้นนึง
สวยๆ เป็นฝอยๆ ขึ้นตามป่า ตามนาเนาะ
ตอนนี้ยอดมันหัก ต้นยอดหัก
ต้นดอกเป้า บ้านเฮาฮ้องเรียกดอกเป้า ไม่ได้มองตีนแล้ว รกจัง มาหาเห็ด ลองเดินหาเห็ด
ลองเดินหาเห็ด
มันเป็นป่าเห็ดค่ะตรงนี้ เป็นป่าเห็ด เห็ดก่อ เห็ดน้ำหมากเนาะ บ่มีค่ะ
ลุงแมนน่ะ ลุงแมนเขาไปได้ ได้ตั้งหลายดอก
ยายมักมาเลาะ มันบ่แม่นยามมัน มันหึม ฝนตก
เห็ดหยังก็
มัน
เห็ดผีเบื่อ อันนี้น้อยผีเบื่อ
อันนี้ก็เห็ดผีเบื่อนี่ นี่ก็เห็ดผีเบื่อ เห็ดหยังเนาะ
นี่ไงอีกดอกหนึ่งโคตรใหญ่
อ๋อ เห็ดอันนี้มันอยู่นำขอนเนาะ มันกินบ่ได้ มันต้องอยู่กับดิน
มันอยู่กับดินกินได้
เออ อยู่กับดินกินได้ อันนี้เป็นเห็ดผีเบื่อ
ก็จะเป็นเห็ดผีเบื่อ
เห็ดอะไร
เห็ดผีเบื่อมั้ง
บ่
ลองเก็บไปให้ยายดู
บ่ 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 บ่
มันเก็บ คันน่ะ มันบ่เก็บมาตำคัน
อันนี้ดอกอันนี้หอมๆ เด้อค่ะ ดอกอันนี้ ดอกเป้าเนาะ เรียกดอกเป้า หอม หอมๆ ดอกเป้า หอม มันเป็นเครือ
ก็แค่ใช้เครือดึง ตรงนี้แหละที่มันมีเห็ดเยอะ มันจะอยู่ในนี้ มันคือดอกอะไร
อันนี้เป็นดอกลำโพง
โอ้โห โคตรใหญ่เลย
นี่ดอกลำโพง งามบ่
งาม ใหญ่กว่าอันนี้ อันนี้น้อย อันนี้ใหญ่ ยังบ่เคยเห็นเลยได้แบบนี้นะ
เออ มันบานแล้ว
มันบาน
ถ้าตุ่มๆ มันก็สวย
อันนี้นะมันยังแข็งอยู่นะ
เขาเรียกดอกลำโพง ป่าเพกนี่แหละ ออกปลายนาเฮานี่แหละ โอ้ ต้นลำโพงเยอะเลยนะ ตรงนั้นสามสี่ดอก นี่อีกต้นหนึ่ง ตัวนี้อีกต้นหนึ่ง
อันนี้นะเคยเจอแล้ว ยังไม่เคยเจอเลย
ปีป่าเอื้องเนาะ
อันนี้บาน บานสุดแล้ว ดอกอะไรเนี่ย มันชอบเกิดอยู่ตามแถวๆ นี้
ดอกอะไรไม่รู้
อันนี้คือดอก อู้ เสียงดัง ยายพิน ดอกหยังนะนี่ สองอัน สองอันจักดอกหยัง กระทาย
อย่าดัง นี่เขาเรียกมะพร้าวค่ะ มะพร้าวโคก มันเป็นกออยู่
แล้วมันก็จะเกิดลูก
ไม่ ไม่ มันเป็นกอใหญ่ๆ กอใหญ่ มันขึ้นตามแบบป่าเนาะ มะพร้าวโคก เขาเรียกมะพร้าวโคก พอหน้าแล้งไฟก็ไหม้ พอหน้าฝนมันก็ขึ้นใหม่ ตรงนี้อยู่ด้วยกัน มันแตกกอ น่าจะแตกกอ น่าจะแตกกอแหละ ขุดไม่ได้ค่ะ ป้าเคยขุดอยู่ มันขุดไม่ได้ เหง้ามันดิ รากมันเยอะ อันนี้เป็นนาติดป่า ติดป่า ไม่ได้ทำเนาะ ตรงนี้ไม่ได้ทำนา เป็นนา เป็นร้างๆ ไม่ได้หว่านข้าว อุ้ย
เหี่ยวอีกแล้ว น้ำมันไม่ลึกเลย
ไป
ตอนนั้นเปียก ตอนเกิบเปียก เกิบเปื้อนนะ เกิบเปื้อนก็ได้เอาน้ำสาดใส่ ไอ้พวกเนี้ยมัน อู้ ลมพัด
นี่ก็หญ้าข้าวนกเนาะ ข้าวนะ ไป เดินออกก่อน โอ้ย ไม้ตัดมาเผาถ่าน เป็นไม้ที่มันตายแล้วเนาะ ระวังเจ็บ ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมคลิปป้า Yuphin ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ